มาเจ้ามาเจ้าพี่น้องป้องไป ไปธุระในเมืองมา อิดเอ็มไอแอแต่บ่ายสองแล้วยังไม่ได้กินข้าวตอนนะมากินข้าวตอนมา นี่ชา อ่า กาแฟเจ้า อืม อันนี้มืดก่อน แน่ ว้า น้ำเงี้ยวไก่ ผักสด เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่า ลิป ลิปที่เขาว่าติดดีติดดีเนี่ย มันจะหลุดก่ออืม เวลากินข้าวมันจะหลุดก่อ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะเจ้ากินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า อืม อ่าเนี่ย กินนมเส้นเด้อนมเส้นน้ำเงี้ยวนะ อืม เลย นั่งรถเข้าเมืองมา ตั้งแต่กี่โมงอะ แต่เก้าโมงอะ จนบ่ายสองอะตอนนี้ ได้กินข้าวท้อนไปทำธุระมา อืม อืม แซ่บ เลอะไหมจ๊ะ ใช้ได้ใช้ได้ ลิปไม่ลิปไม่หลุดนะคะ สุดยอด เอ๊ะ กินดิบได้เจ้าเนี่ยดิบ หวานหวาน อืม กินแล้วเหนียวเหม็น ร่างไก่ อืม อืม แซ่บ